สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เคโนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะเป็นบ้านไม้สักทองค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด 2 ไร่ 3 งาน 52 ตารางวา ที่ดินโฉนดคุดแดงนะคะ ราคา 2,300,000 บาทค่ะ พิกัดที่ตั้งตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางค่ะ มีทางเข้าออกหลายเส้นทางนะคะ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบาย อยู่ไม่ไกลจากถนนเส้นหลักด้วยค่ะ ตัวบ้านนะคะเป็นบ้านไม้สักกึ่งปูนค่ะ สร้างไว้ประมาณ 70% แล้วนะคะ อยู่ใกล้วัดสาแพะ ศาลาอเนกประสงค์ ที่ดินอยู่ตรงซ้ายมือค่ะ อยู่ใกล้กับจุดเช็คอินของแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่าน ตัวบ้านหลังนี้นะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมแปลงจริงติดต่อเข้าไปได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ JK โนได้ใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจ ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ